เดี๋ยวจะกินหิมะให้ดู อันนี้กินได้นะคะ อยู่บนต้นไม้นี่ค่ะ กินได้ ถ้าเหลืองๆอย่ากินนะคะ ถ้าเหลืองๆอย่ากินนะคะนะ คล้ายๆน้ำแข็งนี่แหละค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพาดูพาชมในวันที่หิมะตกนะคะ จะพาดูบรรยากาศที่เขาเก็บกวาดหิมะกันค่ะ ทางอเมริกาเวลาหิมะตกนะคะเนาะไปไปกันเลยค่ะ สวยบอสวยบอสวยบอ พ่อบ้านก็พร้อมแล้วนะคะนี่พร้อมจะกวาดหิมะแล้วค่ะ คือเครื่อง นี่คือเครื่องกวาดหิมะนะคะ ส่วนณลินนะคะ
Mommy, have you ever seen one of those?
ไอ้น่ะนารินเออน่ะกินหิมะแล้วที่นี่ เอาแล้วที่นี่ เอาแล้วที่นี่ โอ้ยเนาะ แซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่ เอ้ยคักหลาย คักหลาย คักหลาย Let's go my dear love let's go นารินเอาแล้วที่นี่ เอาแล้วที่นี่
I go back to dig.
You go okay go back นารินไปขวดหูว่าสัน Thank you my dear ดูสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย แต่ละวีแต่ละวันก็จะประมาณนี้แหละค่ะถ้าหิมะตกนะคะ เนี่ยความสุขของนารินเนาะค่ะเนาะ ไปละ ไปละ พ่อบ้านกวาดหิมะหน้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ วิธีกวาดหิมะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ You have fun my dear love สนุกไหมคะ ดูในรอบๆบ้านแม่ปางก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยววันไหน วันไหนวะสัน ถ้าวันไหนว่างๆ ถ้าวันไหนบ่ขี้เกียจจะพาเดินดู ลงไปถึงหน้าปากซอยเลยค่ะ ถ่ายซอยเลยค่ะ โอ้ย ลม ลมพัดโชยเอาหิมะเข้าตา นารินเล่นอยู่ตรงนู้นค่ะ อ๋อ look at that look at that อ๋อ น้องนารินจะไปเล่นตรง บ้าน บ้านของเล่นของเพิ่นนั่นแหละค่ะตรงนั้นค่ะ เนี่ย พ่อบ้านก็กวาดตรงทางเขาเดี๋ยวแม่บ้านก็จะมากวาดออกตรงบันไดเนี่ยเนาะค่ะ ตรงบันไดนี่เอาเครื่องกวาดบ่ได้เนาะค่ะแม่บ้านก็จะมากวาดค่ะ ประมาณเนี้ย นี่ประมาณนี้แม่บ้านจะเอามากวาด ก็จะเป็นทางเดิน นะณลินไปเล่นตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไอ้นั้นมากวาดก่อนนะคะเนาะ แม่บ้านกวาดแล้วแล้วค่ะ ทางออกไป รถเขากวาดหิมะแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม ได้กวาดหิมะเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าพอบ้านกวาดเร็วหน่อยค่ะ หิมะยังทันได้หยุดดีค่ะ เลยจะไม่ติดตามถนนหนทางประมาณนี้ก็ไปได้แล้วค่ะ เพราะว่ารถของเราโฟร์วีลนะคะเนาะ โฟร์วีลขับผ่านสโนว์ขับขึ้นหิมะได้ค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศหลังหิมะหยุดตกก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ละครัวเรือนก็จะพาเด็กๆออกมาเล่นเนาะค่ะ ถ้า บ้านไหนมีเด็กนะ เช่นบ้านหลังนั้นเพิ่นก็ พาลูกเพิ่นออกมาเล่นสไลด์หิมะเช่นกันค่ะ ก็จะเล่นบ้านใครบ้านมันริมรั้วใครริมรั้วมันค่ะ ทางนี้จะบ่ใครได้สุงสิง กันเท่าไรเนาะค่ะ พอเห็นกันก็ยกมือฮัลโหลเห็นกลับไปแล้วค่ะ คบมากก็เรื่องมาก บ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกันค่ะ เหมือนกับบ้านหลังนั้นเห็นไหม ลูกเพิ่นโตแล้วเพิ่นก็บ่ได้พาลูกๆเพิ่นออกมาเล่นเนาะค่ะนะ เนี่ยเวลากวาดหิมะหิมะแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยทวนถนนนี่ก็จะมีอ่า รถในเมืองเขามากวาดให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนในถนนเข้าบ้านของเราเองเขาก็กวาดเองอย่างเช่นที่แม่บ้านว่าเนาะค่ะ บรรยากาศหลังหิมะหยุดตก ดูหลังหลังคาบ้านค่ะ เวลาหิมะปกคลุมเนาะค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะ สวยงามเลยทีเดียว เป็นไงมั่งคะสวยไหมคะ ชอบไหมคะเพื่อนๆคะชอบไหมคะ ชอบบรรยากาศเวลาหิมะตกบอค่ะเพื่อนๆค่ะ